อ่ะ สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมา stream เกม Minecraft กันนะครับ ก็เข้ามาแล้ววันแรก เขาไม่รู้ว่าลุง stream เอ้ย ไอ้เรื่องนี้มันเป็นหนึ่งจุดอะไรเหรอ น้องชาย เอฟมิน เซิร์ฟนู้นกับเซิร์ฟนี้ไม่เหมือนกันใช่ไหม ฮะ น้องชาย เอา ไปไหนแล้วล่ะ โอ้โห อุตส่าห์ เข้ามาหน่อย
เวลาของคุณใกล้จะหมดแล้ว กรุณาเติมเงินด้วยค่ะ
โอ้ยคันหู ทำไมมันคันหูขนาดนี้ ทำไมมันคันหู
ไม่ว่าใครก็รู้จัก
เมื่อใครจะรู้จะ โอ้ยคันหู ใครจะไปรู้ว่า เราเป็นแบบนี้ ใครจะไปรู้ว่า เราจะทำแบบนี้ ใช่ไหม ใครจะรู้ว่าเรา stream เกมแบบนี้ เมื่อใครจะรู้ทุกอย่าง โอ้ยคันหูแบบนี้ จริงๆเลย ไม่ดีท่านแล้ว แชร์ไปทักทีใช่ไหม เราจะแชร์ไปด้วยกัน จะร้องเพลงไปตลอดกาล ถึงวันนี้ ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม เป็นแบบนี้ใช่ไหมชูซองครับ เขาก็ไม่อยู่อีกแล้วสินะ ไม่มีของอะไรเลยเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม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  ประมาณ5 ทุ่มอ่ะ ใช่ไหมครับผมมาแล้ว ของดีมันอยู่ที่ใจของเรา หา วิธีเปิดใช้ วิธีการเปิดใช้ ออกไปหน้าเซิร์ฟ แล้วกดที่แก้ไข แล้วปรับ ตั้งค่าของคำว่าเซิร์ฟ แท็บ รีซอส ของเซิร์ฟ เปิดใช้งานจากนั้น เข้ามาที่เซิร์ฟ ระบบจะทำการโหลด รีซอสอะไรให้คุณทันที แบบไหนวะ โอ้มันมีหลายตลบเลยเนอะ แยมขอหน่อย อันนี้อะไรอ่ะเพศชาย แล้วเอ้ยเอฟมินดีกว่า อันนี้ อะไรอ่ะ ฉายา ใช่ไหมคนโสด นักสร้าง นักฆ่า นักสืบ เด็กน้อย นักเลง สายย่อ โดดเดี่ยว แล้วก็รายละเอียด ลูก GM เศรษฐี เด็กแอด คะแนน โคตร เทพ พระเจ้า อันนี้ ดาบ ข้อมูลในการโปรโมทอ๋อ ในการอัพคลิป ปั๊ม ต่ำ5 นาที ที่ถือไปเท่านั้น ไม่มีการนับยอด ใดๆทั้งนั้น 1 คลิกต่อ 1 คน เท่านั้น หากไม่มีไมค์ ให้ใส่เสียงเพลง กอบได้ ส่งคลิป ได้ที่ Garena ฮะ Garena เหรอ Garena ไหนวะ อันนี้ชื่อ Garena ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวลุงจะเข้าไป Garena ดีกว่า นะครับ เอาใครดีเอาไอ้นี่ดีกว่า เพิ่มเพื่อน C C N C ขีด M M O ส่งข้อมูล ส่งข้อมูล โอเค เพิ่มแล้ว 5 นาที ส่งคลิปได้ที่ Garena อ๋อ ภายในคลิปจะต้องมีแต่ในเซิร์ฟ เท่านั้น อ๋อ ตัวอย่าง ที่ได้รับ ยูทูบเบอร์ เหรอ ใช่ไหม โอเค กูได้ยังวะ แอปไปแล้ว แต่แอดมินไม่อยู่เว้ย โอ้ย โอ้ย คันหู โสดครับโสด หาหญิง หา TP ได้ป่าวะ รับตุมทีได้ไหม คนดี อ๋อ นี่ฟักทองการแลกนะครับ แลกพวกนี้ได้ อะไรอะ อ๋อ อะไร ประธานไอเทม กล่อง สุ่ม ชิ้นส่วนเหรอ ใช้นี่ ใช้นี่ อันนี้12นี้4ไอ้เจ๋งว่ะ แล้วมันจะได้อะไรก็ไม่รู้ ผมได้นี่ เอามาแลกไก่นี่ได้ โอ้ สุดยอด หายากกันเนี่ย ไอ้พวกนี้หายากมากเลยอ่ะ เนี่ยดูดิครับ สุดยอด โอ้ ต้องเก็บให้เยอะๆเลยเหรอ อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย ของเทพอ่ะ เฮ้ย มีปีกด้วย โอ้ ได้ดาบ เจ๋ง เจ๋งมากเลยครับ เขาแอปมายังวะ โอ้ย คันหู ทำไมมันต้องคันหูขนาดนี้ M C M M O ยังไม่มาอีกเหรอ ยังไม่แอดเลยเหรอ ยังไม่รับแอดเลยเหรอครับพี่ แอดมินเขาไม่อยู่เว้ย แย่จังเลย แอดมินครับ อยู่เปล่าครับ KO KO I แอดมินเขาไม่อยู่เว้ย มีอะไรแบบนี้เนี่ย อันนี้ อ๋อ รับได้1ชั่วโมง โอ้โห ตื่นเต้นจังเลย <laughs> เซิร์ฟนี้เล่นครั้งแรก ที่เคยเล่นมา ใช่ไหม ฮะ TA ไม่อยู่อ่ะ อ๋อ เซิร์ฟนี้ก็มีหลายอย่างนะครับ การซื้อโค โอ้โห เราก็ต้องไปทำกระบองเพชร เอาเขียนจุดทำไมล่ะ ไม่น่าจุดเลยจริงๆนะ อันนี้กล่องสุ่มธรรมดา ปั๊บ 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 เฮ้ย คลิกขวาไม่ได้เหรอ อ๋อ ต้องแลกดีกว่าใช่ไหม แลกตั๋ว แล้วก็คลิกป้าย เอ้ยได้ โอ้สุดยอด อย่างนี้ดิ สุดยอดเลยครับพี่ มาครั้งแรกก็ได้แล้วอ่ะ โอ้โห ได้เนี่ย โอ้โห อันนี้อะไรก็ไม่รู้อะ มีรังผึ้งด้วย โอ้ยชาตินี้มีรังผึ้งด้วยเหรอ โอ้โห สุดยอดเลยครับ แอดมินอยู่เปล่าครับ อันนี้ของ โอ้ ของเติม ไอ้ของขายเหรอ มีหลายอย่างเลยเนอะ คือใครลุงอะไรวะ สอง สาม สปีด แว แต่ละคนไม่สำนึกกันเลยครับพี่น้องเอ้ย คลิปเป็นอะไรวะ อ๋อ ปัจจุบันคือ1,000 คูณ 8จริงเหรอ คูณไปหลายรอบเลยนะ แล้วมันเป็นอะไรล่ะ ต้องใช้ประมาณ 2,680.9 อ๋อ ไม่มีใครดูสักคนนะ แย่จังเลย อยู่ครับไหนอะ มีอะไรเปล่าครับ ลุง แอด Garena ไปแล้วครับ พิมพ์ไม่ได้คำสั่ง ไม่อยู่มา ที่ระบบ นี่อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเลย Q1 Q2 อ๋อ นี่กับนี่และแต่นี่เหรอ ของโหดน่าดู อ๋อ นี่คนนี้เอง และสาระ รับยังวะ M C อ๋อ โอเค ในคลิปอ่ะ เอาคลิปไปดู ว้าว อันนี้ของใช่ไหมเนี่ย อ๋อ เอานักขุดแร่ ดีไหม แล้วก็ได้กี่อาชีพวะ แล้วก็นักขุด แล้วก็นักสร้างนิดนึง อันนี้ตัดต้นไม้ นักอะไรวะ นักเดินทาง ได้3อาชีพใช่ไหม โอเค นักสร้างนิดนึงมา ครับ ส่งแล้วครับ ส่งแล้วครับ โอเคไหมเอฟมินครับ ข้อมูลไม่ค่อยดีนะครับ ขออภัยกันด้วย คืออะไรครับ ช่องลุงครับ stream อยู่ว่าตอนนี้ไหม เนี่ย ที่ขุดอย่างดี อ๋อ ครับ รู้แล้วครับ ผม เอ้ย ให้ผมทำอะไรครับลุง แล้วแต่ครับ <laughs> ไม่รู้ดีครับ ลุงก็ไม่รู้นะ แล้วแต่เลยครับ อ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห สุดยอด อันนี้ขุดไปแล้ว ได้ pickaxe มา อ่ะ ไปสร้างบ้านกันดีกว่าครับ ออกไป ทะเลทราย อ้าว บินไปเลย บินดีกว่า อ๋อ ครับ บินไปเลยครับ แน่ มีหลายอย่าง เซิร์ฟนี้ เซิร์ฟคีไนท์อีกเซิร์ฟหนึ่งลุงก็เล่นมาก่อน รวยเซิร์ฟนั้นนะ แต่เซิร์ฟนี้ลุงก็พยายามจะหาเงินมาเติม ให้ได้เลยครับ เติมทัก 300 ทู จะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ลุงจะเติมทัก150 ทู เผลอๆมันจะคูณ2อะไรอย่างนั้นนะ ขุดได้ไหมโอ้อันนี้มันเป็นโชคลาภ มันไม่ใช่นุ่มนวล สร้างบ้านแถวไหนดี สร้างแถวริมน้ำดีกว่า ปลอดภัยดี ใช่ไหมครับพี่น้อง เราสร้างแถวริมน้ำดีกว่าครับ ตรงนั้นอะปิดไปเถอะ ปิดไป เปิดตรงนี้ดีกว่า